มันจะเข้าใจก็ต่อเมื่อฝึกกรรมฐานเนี่ยนะ ในกรรมฐานมันเป็น งานของเราโดยตรง งานของจิต เขาเรียกกรรมคือการกระทำ ฐานก็คือจิตฐานของจิตที่มันเวียนว่ายตายเกิดนั่นนะ ถ้าเราเข้าใจแล้วมันไม่ได้จะไม่กลัวในการเกิดเกิดจะตายมันเป็นธรรมะ มันเป็นธรรมชาติที่เราไม่ต้องมีใครสอนรู้ รู้ทุกคน ใครไม่รู้ไม่มี รู้ <laughs> รู้ทุกคนนะเพราะตายทุกวัน แล้วเกิดทุกวัน ทีนี้ตอนใกล้ตายเนี่ย เพราะเหตุไร ก็เพราะจิตมันควบคุมธาตุไม่ได้ ธาตุเราเนี่ยดินน้ำไฟลมเนี่ย มันควบคุมไม่ได้มันจำเป็นต้องออก ท่านที่เรียกว่าทุกข์พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์อะ ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ ถ้ายังทนได้คือการบรรเทาทุกข์ อย่างเรานั่งนานๆนะ มันทุกข์ใช่ไหม เราก็เปลี่ยนอิริยาบถนะคือ ไม่ใช่มันไม่ตามไปนะทุกข์ตามฮะ แต่เราชินในทุกข์ที่เราอยู่ทุกวัน เราหิวเราก็ทุกข์นะฮะ กินมากก็ทุกข์นะฮะ หิวก็ทุกข์ฮะ <laughs> นั่งนานๆก็ทุกข์นอนนานๆก็ทุกข์คือทุกข์จริงๆแล้วฮะ นั้นถึง คำว่าทุกข์คือสิ่งที่ทนได้ยากทนไม่ได้ทีนี้ธาตุมันบีบเราเนี่ย จิตเราควบคุมธาตุธาตุมันบีบเรามันออกไหมออก อย่างแม่ชีปวดหัวเนี่ยมีสองทางให้เลือก คือเอาพิษในหัวออกกับแม่ชีต้องออกจากธาตุเอาแบบไหน เอาแบบไหน ถ้าแม่ชีจะ เอาของมีพิษในหัวออกก็ต้องไปหาหมอ หมอมันก็จะเขาก็จะวิจัยว่าเกิดจากโรคอะไร แล้วเขาก็จะฆ่าเชื้อโรคตรงนั้น ถ้ามันหายก็แม่ชีก็ปกติ ถ้าไม่หายนะ แม่ชีก็จำเป็นจะออกจากร่างละควบคุมไม่ได้ ทีนี้ตอนออกเนี่ยปัญหาอยู่ตรงเนี้ย ปัญหาตรงเนี้ยตรงออกเนี่ย มันในอารมณ์ไหนอะ แน่นอนเลยฮะธาตุมันบีบมันเจ็บมันปวด ถามว่ามันทุกข์ไหมทุกข์ ออกไปแล้วมันทุกข์ไหมทุกข์ เปลี่ยนอารมณ์ได้ไหมไม่เปลี่ยนออกไปแล้ว ทุกข์อยู่อย่างนั้นนะ จนหมดกรรมที่ตัวเองทำในมนุษย์ ถ้าเราแผ่เนี่ย แน่นอน เราแผ่คลื่นของความสุขไป วิญญาณมันก็ได้เป็นความสุขได้เปลี่ยนภพชาติประมาณนะ ไปตามกรรมที่เขาเกิด นั่นคือศาสตร์ของ โพธิสัตว์หรือหลวงพ่อท่านสอนไว้ การแผ่เมตตาจริงๆนะฮะ คือการปรับภพภูมิส่งวิญญาณ ที่เกิดอารมณ์ของความทุกข์ เวลาออกจากร่าง ถ้าเราฝึกไว้ล่ะ เนี่ยถ้าเราฝึกสวดมนต์ทุกวัน ก่อนนอนก็สวดให้หลับ ตื่นนอนว่างๆก็สวด สวดเป็นนานเข้า ไม่ต้องไปบังคับมันมาสวดเอง สวดเอง ยิ่งแก่เนี่ยไม่ต้องนั่งสวดหรอกนอนสวดนั่นแหละ นอนสวดแล้วหลับ พอสะดุ้งตื่นก็สวดต่อ นี้จิตมันก็อยู่กับ บุญนั่นนะอยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับใจสนะอยู่กับพระนะ ถามว่ามันจำได้ไหมจำได้เพราะสวดทุกวัน ไม่รู้ว่าสวดจนตายว่า ทีนี้สวดไปนานเข้า รู้นะมันรู้อ่ะ ควบคุมไม่ได้รู้แล้วมันจะอยู่ทำไมล่ะ มันก็ออกไปก่อนดิ ไม่ให้ธาตุมันบีบนะฮะ นี่เรื่องจริงนะฮะ จริงนะ สวดไปนานๆเข้าเวลาป่วยเนี่ยจะรู้ฮะเวลาปวด ไม่มีใครไม่ป่วยหรอกฮะ แต่นั้นโรคทุกวันนี้ มันระบาดนะระบาดหนักด้วยฮะ โรคที่มันเป็นอยู่ทุกวันมันรักษาไม่หายนะฮะ โรคมะเร็งนะโรคความดันโรคเบาหวานโรค หัวใจเนี่ย ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ย รักษาไม่หายแต่ทุเลาได้ ต้องกินยา ท่านหลวงพ่อท่านอธิบายชัดๆว่าจิตเราควบคุมธาตุเราอยู่นะ ถ้าเรารักษาตัวเราเองไม่ได้ไม่ใช่ รักษาได้ มันจะเป็นโรคอะไรก็รักษาได้ว่า จิตเนี่ย มันรักษาได้ทุกโรค ถ้ามันฝึก ขนาดเป็นมนุษย์เนี่ยยังเปลี่ยน รูปร่างตัวเองได้นะ นักบวชบางองค์เนี่ยเปลี่ยนเป็นหนุ่มๆยังได้เลย แก่เนี่ย คนเห็นยังหนุ่มเลย เปลี่ยนได้นะฮะ ฝึกได้นะฮะ มีฤทธิ์ได้ แต่ก็หนีจากความตายไม่ได้ หนีไม่ได้ ถึงเวลาก็ต้องไป เพราะในโลกมนุษย์เนี่ย สามารถจะฝึกได้แต่ตายแล้วฝึกไม่ได้นะเพราะไม่มีรูปแล้ว มันเป็นมนามธรรมเป็นจิต เพราะฉะนั้นโลกเนี่ย หลวงพ่อท่านว่าแค่เองสวดมนต์เนี่ยตั้งใจสวดเนี่ย ค่อยๆหายฮะ หลวงตาเชื่อนะฮะ และอายุยืนด้วย แก่ช้าด้วย โรคน้อยด้วย เนี่ยสวดมนต์นี่แหละ เราสวดชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราห่างจากอะไรล่ะ ห่างหมดเลยความไม่ดี ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน ห่างจากความโกรธความโลภความหลงห่างหมดเลยอารมณ์ไม่ดีห่างหมดเลย ห่างจากกายกรรมวจีกรรมเหลือมโนกรรมมันก็น้อยอะ ถ้าสวดตั้งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้ว แล้วก็สักพัก พออารมณ์เด็กก็สวดใหม่ชั่วโมงหนึ่ง สวดในบ้านนะสวดดังก็ได้ ไม่เคยรู้หรอกปิดห้องก็สวดเลย ยืนเดินนั่งนอนสวดอยู่นั่นนะ เดินค่อยๆเดินไป ตะโกนสวดก็ได้ ประมาณ <laughs> เสร็จแล้ว ชั่วโมงก็หยุด นะ นี่สวดไปนานๆเข้าพอมันเพลินเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งนะแป๊บเดียว จริงๆแป๊บเดียว เมื่อก่อนเนี่ยตอนสวด ให้เด็กนักเรียนมันสวดสมัยก่อนนะฮะ สวดกลางวันนะ วันไหน6จบนะ เต็มถ้ำเลย <laughs> วันไหน21จบ มีน้อย เดี๋ยวนี้เหรอ ที่ถ้ำมันสวดตั้งแต่วันพฤหัสนะตอนนี้ยังสวดอยู่เลย ไปถึงวันอาทิตย์นู่น ชั่วโมงเด็กๆเลยชั่วโมงนะบางทีเรานั่งสวดนะ 3-4 ชั่วโมงยังเฉยเลย มันเพลิน คิดดูเดี๋ยวมันเป็นยังไงการบันทึกเป็นยังไง สายใยจิตกับพลังงานของบทสวด มันเริ่มเป็นสายใยกันแล้วนะฮะ เหมือนกับคนโบราณที่เขาเรียนอาคมนั่นแหละ คนโบราณนะปู่ย่าตาทวดเราเนี่ย เวลาเขาเรียนอาคมรักษาโรค ทุกอย่างนะ บางคนเรียนคงกระพัน บริกรรมทั้งนั้นสวดทั้งนั้นนะเขาสวดทั้งวันนะทั้งวันทั้งคืนเขาต้องการให้ คำบริกรรมกับจิตเนี่ย มันเป็นสายใหญ่กันเป็นเนื้อเดียวกัน เวลารักษาโรคมันต้องใช้ประกอบกัน รูปนามกับอาคม มันก็ใช้ได้ที่ถ้าตั้งใจสวดจริงๆนะ อย่าลืมว่าจิตมันควบคุมธาตุเราอยู่นะเวลาเราสวดนะโมพุทธายะเนี่ย มันไปทั้งหมดทั้งธาตุเรานะ มันจะเทือนหมดเลยฮะ กรรมที่มีในอดีตนะ มันไม่ส่งผลนะแล้วมันไปปรับด้วยปรับกรรมที่เราทำทั้งหมดแล้วทั้งดีไม่ดีเนี่ยจิตเป็นตัวบันทึกนะฮะ จิตเราเป็นตัวบันทึกส่วนกรรมเราทำไว้ทั่วไปในโลกเนี้ย ทีนี้เราบริกรรมจักรพรรดิ เราบริกรรมพลังงานของจักรพรรดิอยู่ในโลกนี้มากมากขึ้นทุกวันนะฮะ เพราะมีโพธิสัตว์ที่สร้างบารมี เกิดขึ้นทุกวันโพธิสัตว์ก็เกิดขึ้นทุกวันแล้วก็ลาก็มีด้วย นี้พลังงานก็มาที่จิตเรามันก็ไปที่ธาตุเรา ไปที่ธาตุเราบ่อยๆ มันจะปรับธาตุเองครับ เพราะนั้นเราจะเข้าใจในลักษณะนี้ก็คือตอนที่เราสวด นอนแล้วหลับแล้วสวด ปกติสมัยก่อนเนี่ย เวลาเราหลับที่ไหนเราไม่รู้เราหลับเมื่อไหร่หรอกไม่เคยรู้หรอกครับ ถ้ารู้ก็เก่งแล้วล่ะ แต่สวดมนต์แล้วหลับเนี่ย เริ่มจะรู้นะฮะ พอเช้าเราจะรู้แล้วเอ๊ะเราหลับจุดไหน ถ้ามันยังฝันร้ายอยู่แสดงว่าจุดสุดท้าย ที่มันจะหลับจิตมันดึงไปด้วยกรรม ถ้าวันไหนเราสวดแล้วหลับ สะดุ้งตื่นแล้วสวดต่อแสดงว่าจิตมันสวดมนต์ ถ้าวันไหนสวดแล้วมันก็ไปทำบุญมั่งไปให้ทานรักษาศีลภาวนาไปสวดไว้ แผ่เมตตานี่คือจิตบันทึกบุญ ในความฝันนะฮะ อย่าลืมว่าจิตเราเนี่ยมันไปไหนก็ตามครับ มันมีสายใยกับเราอยู่นะฮะ มันยังไม่ตาย อาการของความฝันกับที่เรานอนเนี่ยอาการเดียวกันนะฮะ ฝันร้ายคืออาการเดียวกัน ฝันไปทำบุญก็คืออาการเดียวกัน ฝันไปเรียนอาคมก็คืออาการเดียวกัน มันเป็นสายใยนะฮะ กรรมที่เราทำมาในโลกเนี่ยฮะ เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันมีสายใยอยู่นะฮะ กรรมทั้งหมดนะ ที่มาแล้วก็ แล้วไปนะที่ยังไม่มามีอีกนะยังมีชีวิตอยู่ยังนะฮะ เพราะนั้นถ้าไม่เบรกมันไว้เนี่ย มานะบอกก่อน ไม่ใช่ไม่มามานะฮะ บางคนเนี่ยถ้าปาณาติบาตมากในอดีตนะ เห็นหลังไวๆถึงเวลาก็ไปแล้วท่านบอก นี้สวดมนต์พลังงานมนต์ปัจจุบัน พลังงานของความดีปัจจุบัน และพลังงานความดีที่เราสะสมไว้ในอดีตถ้ามันต่อกันเมื่อไหร่ล่ะ อดีตมาต่อปัจจุบันเมื่อไหร่มันก็เป็นอนาคต ถ้ามันต่อกันเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้ตัว memory หรือตัวบันทึกไว้เนี่ย ถ้าเราไม่มีความรู้สึกรู้ได้เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะฮะเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันรู้ถึงความดีท่านบอก ไอ้ความไม่ดีที่จะมันปรากฏเนี่ยมันไม่รู้เป็นไปไม่ได้ เหมือนกัน เพราะเราบังคับตอนนี้เราบังคับคือกรรมฐานที่เราทำ เราไป เราทำจิตให้อยู่ในกระแสของ ไตรสรณคมก็คือจักรพรรดินั่นแหละอันเดียวกันนะ กระแสของโพธิสัตว์ เพราะจักรพรรดินี่ก็คือ พุทธะ พุทธะ กำลังของพุทธะนะพุทธะที่เต็มด้วย ไม่ใช่พุทธะที่ไม่เต็ม พุทธะที่บารมีเยอะด้วย พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันถ้าท่านไม่บวชเนี่ยท่านก็เป็นจักรพรรดินะ แต่ท่านบวชก่อนนี่ บิดาไม่อยากให้บวชนะฮะ ไม่อยากให้เป็นพระพุทธเจ้านะบิดาอยากให้เป็นใหญ่ที่สุดในสามโลกนะ ไม่ยอมให้เห็นในสิ่งที่ไม่ดีเลย เห็นในสิ่งที่เพลิดเพลินตั้งแต่เด็กจนอายุ29จักรพรรดิกำลังจะมาแล้วล่ะ กำลังจะเกิดแล้วถึงเวลาก็ต้องเกิด แต่ท่านบวชก่อน โดย สิ่งที่ท่านเห็นด้วยตาหูจมูกลิ้นกายคือตาเห็น เห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นนักบวช ไม่เคยเห็นในชีวิตเนี้ย เพิ่งเห็นวันนั้นอ่ะ ทำไมถึงเห็น พวกทำให้เห็นคือเทวดา โพธิสัตว์ด้วยกันนะทำให้เห็น ถึงเวลาท่านต้องไปแล้วก็ทำให้เห็นนะ พอเห็นก็ต้องนึกออก พอนึกออกมันก็ไอตัว memory ตัวบันทึกมันก็ขึ้นมา นึกถึงหลายวันพิจารณาหลายวันไม่ใช่แล้ว ต้องบวชแล้ว ประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้น ไอการเวียนว่ายตายเกิดท่านบอกมันเป็นปกติมันเป็นธรรมชาติถ้าเราฝึกไว้มันไม่กลัวหรอกฮะ ไม่กลัวไม่กลัว พร้อมที่จะเกิดพร้อมที่จะตายได้ถ้าเราฝึกไว้นะ มันหนีไม่พ้นหรอกท่านบอกถ้าไม่ฝึกไม่ได้หรอก ต่อให้ ใหญ่ๆขนาดไหนรวยขนาดไหนยากดีมีจนยังไงก็ตามท่านบอก เปลี่ยนตายแล้วก็เกิดไม่มีอะไร แล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ด้วย เอาไปได้แต่ความรู้สึก นี่เราบันทึกความรู้สึกอะไรอะทางตาหูจมูกลิ้นกาย ทุกวันเนี้ยวันหนึ่งบันทึกอะไรนั่นคือกรรม อย่างที่ใบเมื่อกี้นี่ไง ผัวเมียอยู่ด้วยกันนั่นนะ บันทึกนะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบันทึกนะ ไม่ใช่ไม่บันทึก <laughs> อดีตมันมาที่ปัจจุบันเนี่ย อดีตคือปัจจุบัน ไอการกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคตชัดเจนนะฮะ ถ้าเราฝึกไว้เนี่ยโอ้ย หลายๆวันหลายๆปีเข้ามาเนี่ย ถามว่ามันกลัวไม่ตายเนี่ย ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอกมันเป็นปกติพร้อมที่จะเกิดเลยก็ได้ ฝึกไปเนี่ยเวลามันควบคุมไม่ได้เกิดเลยก็ได้นะฮะ หรือจะไม่เกิดก็ได้ หรือจะไปเป็นเทวดาหรือพรหม ก็ได้ เราเลือกได้เราเลือกเกิดได้นะ โดยกรรมฐาน ใครบอกว่าเลือกไม่ได้ เลือกได้นะเรานี่เลือกได้ ไม่ใช่พรหมนะ มาทำให้เราเกิดไม่ใช่พระพรหมนะ <laughs> ไม่ใช่ตัวเองล้วนๆนะ กรรมเป็นแดนเกิดล้วนๆนะไม่ใช่ใครไม่มีใครสร้างใครได้ ตัวเองนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกได้แล้วเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงภพชาติได้เราเบรกได้ ภพภูมิไหนชาติไหน ในอนาคตเกิดแล้วมันกาลียุคหรือมันไม่น่าไปเราก็ไม่ลงมานะ เพราะโลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อม เป็นปกติ เราจะเห็นในชีวิตเราเนี่ยตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยมันอยู่นิ่งไหมไม่นิ่งนะ เมื่อก่อนแถวนี้เป็นป่าเดี๋ยวนี้เป็นอะไร เป็นถนนเป็นเมืองเป็นเยอะแยะในอนาคตมันก็จะเป็นป่าเหมือนกัน มันเกิดจากภัยธรรมชาติเกิดจากโลก เกิดจากมนุษย์เนี่ยมนุษย์ฆ่ากัน มนุษย์ยุคปัจจุบันเนี่ยอย่านึกว่าปลอดภัยเลยไม่ใช่นะ แม้แต่ลมหายใจแม้แต่อาหาร ยังไม่ปลอดภัยนะฮะ ถ้าเราไป หายใจเข้าในสิ่งที่เป็นพิษมาในอากาศซึ่งมนุษย์ทำขึ้นสมัยนี้นะ มันกินโรคเป็นโรคเลยนะ อาหารเหมือนกันนะ กินแล้ว เป็นแล้วไม่ใช่ตายเลยท่านบอกมันเป็นจุดแล้วเมื่อกิน ออกลูกออกหลาน น้ำเหมือนกัน ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆ ความรู้สึกทางโลกน้อยลง อยู่ใน กรรมฐานนึกถึง บทสวดบ่อยๆเนี่ย เวลาเรากินอะไรจะมีความรู้สึกนะฮะจะไม่กินจะไม่ไป เวลาหายใจขาดๆก็ถอย มันจะมีความรู้สึก ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย เส้นเริ่มกลับมาแล้ว ลางสังหรณ์เริ่มกลับ อย่าไปเล่นมากไอ้โลกท่านบอก วัตถุ อย่าไปติดมาก ถ้าติดก็ติดในคลื่นที่ดี อย่าไปเพลิดเพลินมาก อย่างเสียดายยุคปัจจุบันเด็กๆยุคปัจจุบันเนี่ย มันเล่นพวกนี้มากเกินไปบางคนเสียสายตาเสีย ต้องใส่แว่น แล้วแว่นเนี่ยใส่แล้วมันต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะอายุน้อย มันไม่เหมือนคนแก่คนแก่โอเคต้องใส่เพราะว่า อายุงานมันมากขึ้นตาหูจมูกมันก็ต้องไปตามกาลเวลาแต่เด็กนี่ใส่แว่นเนี่ย มันต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะอายุมากขึ้น เสีย ระบบเสียหมดเลยระบบนิเวศทั้งหมด ในอนาคตนะฮะพูดถึงน่ากลัวนะฮะ เพราะฉะนั้นฝึกไว้ จะได้แก่ช้าๆหน่อย อายุยืน แก่ช้านะฮะ โรคน้อย โรคน้อย มีโรคไหมก็ไม่มีมีทุกคนนะแต่มันน้อยลง เวลาเปลี่ยนร่างก็ แบบสบายๆอ่ะไม่ต้องไปทุกข์มาก ไม่ต้องไปให้มันบีบเราไปก่อนเราฝึกไว้แล้วเนี่ย มันไม่ต้องเสียเงินนะพูดถึงสวดมนต์เสียเงินไหมไม่เสียนะ ซื้อไม่ได้ด้วยฮะความสงบ ความเบา ความสบายของกรรมฐานนั้นซื้อไม่ได้ต้องทำเอง ถ้าไม่ทำมันจะไม่ชิน มันจะขี้เกียจ ถ้าทำบ่อยๆมันจะชินมันจะทำเอง เราจะสังเกตด้วยความเคยชินในอาชีพที่เราเห็นนั่นนะเขาทำบ่อยๆนะ ไม่ต้องดูเลยคนทำบ่อยๆทำเป็นเนี่ยมันไปเอง ชำนาญเองการสวดมนต์เหมือนกันสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญถ้าคิดบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะเกิดความเคยชิน ทีนี้ชินเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายกระทบมันก็ทำแล้ว มันทำแล้วฮะมันเป็นธรรมะแล้วธรรมะที่เห็นชัดๆเนี่ยนะ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีโอ้มันนอนสบายแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ มีเพื่อนเป็นผี ในอนาคต เพราะอะไรรู้ป่ะ เวลาสวดมนต์บ่อยๆ จิตมันสว่างนะ จิตเรามันสว่างนะ จิตมันไม่มีกิเลสตัณหาอุปทาน มันไม่มีความโกรธความโลภความหลงเลยนะ ตอนที่เราสวดตอนที่เราแผ่เนี่ย มันสว่างนะ ถ้าสว่างแล้วใครอยู่กับเรา ผีสิ ผีอ่ะผีไปจากคนนะ เวลามันตายอารมณ์มันไม่ดี มันปวดนะ มันอยู่ใกล้ๆเรานะมันเย็นนะ มันเย็นแล้วมันไม่อยากอยู่เป็นไปไม่ได้ วิญญาณทำไมถึงอยู่ตามพุทธรูปตามเนี้ย ตามสื่อพวกเนี้ยล่ะ เพราะมันเย็นนะ มันเย็นมันสว่างมันเย็นมันสบายมันมีความสุข เพราะจิตเนี่ย มันเป็นนามธรรม มันเป็นผีพอออกจากร่างแล้วเนี่ย มันก็มีธาตุเดียวคือธาตุรู้ เป็นนามธรรม กรรมที่ตัวเองทำในโลกเนี่ย มันเห็นหมดเลย มันเป็นสายใยหมดเลย เขาทำอะไรไว้เขารู้เลย สมมติว่าเขาเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมเนี่ยนะ <coughs> เขาจะรู้เลยว่าเขา ทำอะไรมาเขาถึงได้เป็น แล้วพอเขาหมดนี่เขารู้เลยว่าเขาจะไปไหน เพราะมันเห็นทั้งความดีและไม่ดีบางคนก็กูลงข้างล่างแน่ เพราะตอนตายนึกถึงบุญนะ คือกรรมดีก็มีกรรมไม่ดีก็มีไง ไม่มาอยู่กับเราเป็นไปไม่ได้หรอกไม่มาสวดกับเราเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เพราะเวลาสวดมันสว่าง จิตเราสว่างของเขาก็สว่าง อายุมันก็ยืนขึ้นนะ ทั้งที่เขา ก็เหมือนเราพร้อมที่จะเกิดพร้อมที่จะตายเหมือนกัน พอเกิดเป็นเทวดาบุญมันก็หมดไปเรื่อยๆหมดไปหมดไปมันก็คือการเวียนว่ายตายเกิดที่เห็นชัดๆชัดๆเลยฮะ เพราะฉะนั้น ไม่ฝึกไม่ได้ท่านบอกหลวงพ่อท่านว่าท่านฝึกไม่ได้ ไม่ได้ มันฝึกตามความเป็นจริง เพราะพุทธศาสนานะฮะ ท่านสอนพระพุทธเจ้าสอนจริงๆเลย คือการเวียนว่ายตายเกิด คือฝึกการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ใช่ฝึกอะไรนะ แน่นอนฮะ ท่านให้ฝึกฮะ เพราะนั้นคนโบราณทำไมเขาสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน ทำไมเขาถึงมานอนวัด ก็ห่างจากความรู้สึกทางโลกนะ ให้มันห่างมั่ง ห่างจากอารมณ์ไม่ดีทางตาหูจมูกนั่นแหละทางครอบครัวทางอะไรเยอะแยะไปหมดนะ อย่าไปทนทุกข์ทรมานท่านมา <laughs> ไปอยู่ในวัดไปนั่งสวดมนต์อารมณ์มันก็ดีใช่ไหมอารมณ์ดีมันก็บันทึกถึงความดี มันก็มองเห็นแต่พระพุทธรูปมองเห็นแต่ก็พากันสวดมนต์นะ มันก็ห่างค่อยๆห่าง ห่างมากห่างมากเข้าอารมณ์ก็สบาย มันก็เริ่มทำใจได้ว่ามันก็เตรียมตัวตายนะว่าถ้า แก่แล้วยังไงก็ตาย ไม่แก่ก็ตายนะฮะยุคนี้เห็นไหมเขาตายทุกวันอุบัติเหตุ เพราะนั้นไม่ปลอดภัยนะถ้าเราไม่ฝึกนะ ฝึกนะ ไม่ฝึกไม่ได้นะนั่งรถลงเรือไปไหนก็นั่งขับรถไปไหนนั่งต้องสวดมนต์ อย่างน้อยๆเราสวดไปเนี่ย เทวดาแถวนั้นมาสวดกับเรา มันปลอดภัยอยู่แล้ว ปลอดภัยยังไงก็ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยได้ไงมันเพื่อนเยอะอะ โลกวิญญาณทั้งนั้นอะเพื่อนเราไม่ใช่มนุษย์นะ มนุษย์มันไม่รู้เรานึกอะไรไม่รู้หรอก เรายิ้มยิ้มมันนึกว่าเราเป็นบ้าไม่ใช่หรอก ยิ้มด้วยความสุขไงเรามีเพื่อน <laughs> อาไม่ชี มีอะไรฮะ มีอะไร ไม่ได้ถามมาหลายวันแล้วนะ
ค่ะ ญาติธรรมนะคะหลวงตาสงสัยว่าอยู่ดีๆอะค่ะก็นึกถึงกรรมที่ทำไปแล้วเมื่อ10 ปีที่แล้วอะค่ะมันคิดวนเวียนไปวนเวียนมาเงี้ยค่ะแล้วจะทำยังไงคะ
มันก็คิดถึงเวลามันมาแล้วนั่นน่ะ <laughs> ปกติมันยังไม่มาใช่ไหม นานแล้วมันไม่มาถึงเวลามันก็มามันก็คิดวนเวียนอยู่แถวนั้นน่ะ รีบไปฮะ รีบไปอยู่วัด หรือรีบอยู่ห้องพระอย่าไปไหนนะเว้ย อยู่สวดมนต์อยู่กับพลังงานที่เป็นบุญ อย่าไปโกรธอย่าไป รับสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ ท่านอาจจะเปลี่ยนร่างไวนะฮะ อ้าวกระแสของกรรมมันดูดเข้าหากันนะฮะ ถ้าอยู่ในวัดอยู่ในแวดวงของเนี่ย มันมีพลังงานของความสว่าง พลังงานอื่นเข้าได้ไหมอย่างแม่ชีสวดมนต์นะโมพุทธายะเนี่ยแม่ชีคิดไม่ดีได้ไหมไม่ได้นะคิดไม่ได้ ถึงคิดพลังงานก็มันน้อยมากเลยฮะ เนี่ยเราสวดมนต์เนี่ย ถึงคิดไม่ดีเนี่ยมันก็น้อย เพราะพลังงานที่เราสวดมันเยอะ ไม่ส่งผลนะ นอนสวดนั่งสวดอย่าเพิ่งไปไหน จนกว่าจะให้มันวนเวียนแถวๆนั้นนะ จนกว่าไอ้ที่วนเวียนมันจะหายไป กรรมที่เราทำมันวนมันเวียนมันคิดวนไปวนมานั่นนะ เพราะกรรมไง เพราะเราบันทึกนะ ถ้าเรามันไม่บันทึกมันจะมีหรือ มันจะมาหรือ ใช่ไหมเหมือนกับคน สมัยก่อนหลวงตาบอกเอ้ยสวดแล้วรวยนะ มันบอกโอ๊ยผมสวดมาตั้งหลายปีแล้วไม่เห็นจะรวยเลย อ้าว ก็บางอย่างทานที่เองทำไว้มันเกือบหมดแล้ว เองต้องทำใหม่แล้ว ทำใหม่อะทำสักวันนี้ไงทำวันละบาท2 บาทนะ เดือนหนึ่งก็30 วันละ30 บาทแล้วใช่ไหมล่ะ ปีหนึ่งก็กี่บาทแล้วก็เอาเบิกมาใช้นะ ก็โอดีมาดิ กรรมในอดีตทานอ่ะมันหมดแล้วมันเกือบหมด สวดยังไงมันก็ไม่ต่อเพราะมันไม่มี มันมีแต่ความรู้สึก ไอ้ที่มันใช้ไปแล้ว <laughs> ของใหม่มันไม่มีเข้าใจไหม มันมีวิธีการนะไม่ใช่นะเนี่ยจักรพรรดิเนี่ย เข้าใจไหมนะฮะเพราะนั้น เบรกกรรม ที่มันเกิดจาก สิ่งที่ไม่ดีที่มัน อยู่ๆมันคิดวนเวียนเนาะสิ่งที่ไม่ดี มัน มีพระองค์หนึ่ง เมื่อสัก20 ปีได้เกือบ20 ปีได้นะมาบวชที่ถ้ำบวชเพราะอะไรรู้ป่ะ จะฆ่าตัวตาย มีคนกระซิบไม่รู้ใครกระซิบบอกฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายนะ หนีไม่ได้เลยฮะ วนเวียนไปวนเวียนมาอยู่นั่นนะ <laughs> จำเป็นต้องไปบวช พอไปบวชเสร็จแล้วเนี่ยยังมีนะฮะ เสียงยังมีอยู่ใช้เวลา3 ปีไม่ใช่ เสียงนั้นถึงจางหายไป โดยการสวดมนต์เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะกรรมมัน แสดงว่าฆ่าตัวตายมาหลายรอบ <laughs> ต้องเบรกให้ได้ ต้องเบรกมันให้อยู่